ก็มาถึง EP สุดท้ายแล้วนะคะ Ep5 ของเรานะคะ ก็คุณนวรัตน์เขาก็จะนำทางไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะที่ไหน ติดตามไปได้เลยค่ะ อาจจะไปดูพืชทดแทนข้าวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็ผ่านบ้านคุณนวรัตน์เขาเองอะนะคะ ผ่านไปแล้วปุ๊บเลี้ยวเข้าซอยนี้เลยจ้า มีอะไรนะ มีแต่บ้านคนเนาะ พาไปดูอะไร เอ้า มันมีซอยลึกลับนะคะ มีซอยลับนะคะ เข้าไป โอ้โห ดูทางค่ะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็จะสภาพนี้เนาะ <laughs> กลัวล้มนะคะ กล้องจะยึกยือ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นคลองนะ แต่ไม่มีน้ำค่ะ ดูสิความแห้งแล้งของบ้านเรา ปกติมันต้องมีน้ำเพราะมีสะพาน เสร็จแล้วก็เดินเข้าป่าไปนะคะ เดินเข้าป่าไปเลยค่ะ แล้วก็จะไปเจอขุมทรัพย์อะไรนั้น โอ้โอ กระเจี๊ยบนั่นเองค่ะท่านผู้ชม กระเจี๊ยบของคุณนวรัตน์เขาปลูกไว้นะคะ ก็ถกเถียงกันเนาะ ปลูกห่างปลูกถี่อะไรก็ไม่รู้ ไม่เข้าใจค่ะ แต่เขาบอกว่าระยะเวลาปลูกเท่าข้าวนะคะ ได้เดือนหนึ่ง คนสวยอ่ะ สองคนนี้ ก็จบสิ้นภารกิจในทริปนี้นะคะสำหรับพาทัวร์รอบวังดินด้วยปัญหาภัยแล้งนะคะ สนุกสนานกันเชียวค่ะ ภัยแล้งมีความสุขเหลือเกิน อันนี้เขาก็ต้องโบกมือ bye bye ลาเราไปนะคะ เขาจะไปทำข่าวต่อในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าข่าวเนี่ยมันจะต้องออกไปทั่วโลกเนาะเขาก็ไปทำเกี่ยวกับภัยแล้งนี่แหละค่ะ ก็เป็นมิตรภาพที่ดีงามนะคะ ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่น้องทั้ง 3 คนมา